กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ
สบายดีปะลุงเมื่อนี้ก็มาพบ เลย
นี่ก็พอพอน้องอเนยเป็นตากล้องเนาะพี่น้อง
ทุทุลูกทุ
อ่ะอเนย
มาพบกับน้องอาเนยคือเก่าพี่น้อง น้องอาเนยสิบกุดจิหล่อแม่นบ่ลูก กุดหล่อไปปะลูกไปเบิ่งจิหล่อนำกัน ไปลูกไปไปลูกไปลูกไปกุดหล่อ
โถลูกสาวก็สุดสีแดงพี่น้องเอ้ย ของคัดหลังพุ่นนะน้องอเนยนะ
น้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆมา
น้องอเนยกำลังย่างพี่น้อง น้องอเนย
สบายดีเตียง
พออเนยเป็นตากล้องอีกพี่น้อง น้องอเนยกำลังย่าง ไปหาแม่เรา พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาขุดจิหล่อเนาะ
นี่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 คุดรอนี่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 คุดวาง
พบพ่อกับซ่องน้องอเนยคือเก่าพี่น้อง
คุดคุด
พ่อน้องอเนยคือเก่าขุดจิหล่อ
เขาไม่ได้กินจิหล่อลายมื้อเลย
นางก็จะ ขุดไปซื่อๆเลยพี่น้องนะ
น้องอเนยนะคุดไปซื้อแต่แม่น้องอเนยนะคุดได้กินได
อืม แม่
้
น้องอเนยผดขุดอหลีอ่ะ อืม เนย เนย
เอาลูกเอาแม่ได้อีกแล้วเนย นี่ อ่ะใส่ของลูก โอ้ยกดมาให้แม่ใส่ของ
พี่พี่หันหน้ามาพี่ลูก
อันหนาป้าพอพอลูก นี่ลูกนี่คุดวางนี่เนยนะ คุดปีนเสียมดีๆเออ อืม
น้องเนยเพิ่นก็ขุดใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่เป็นวิธีของชาวบ้านพี่น้อง
เอาลูกเอาแม่ได้อีกแล้วลูก
หาขุดจิหล่อใส่เบ็ดกินเนาะ ชีวิตประจำวัน
เลย
น้องเอ้ย
ดูดูดู เฮ้ยคุดนี่ลูกนี่
คำบ่ คำบ่เห็ดนั่นนี่ก็บ่ได้กินพี่น้อง หาเห็ด ขุดจิหล่อไปสั่นใส่เบ็ด
มันหน่อไม้
หาหน่อไม้ เป็นชีวิตประจำวันเนาะ วันนี้ก็แดดแก่คักเลย
ถ้ามันยังแดดอยู่เนาะ
แมน
โอ้สมโตอ้วนเธอจีหลอนคนเอ้ย สมโตอ้วนอ้วนนะลูกอ่ะ เรามาพี่ลูกเรามาทั้งที
ขันยามแม่ขนุนก็หาขนุนเนาะพี่น้อง น้องเนยพอกระย่างตำหลังแม่เนาะ คัดของของก็สิลุดตูด
มาพี่ลูกแม่ครับให้มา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 พี่ มาลูกมา
คัดให้ใหม่ มันไหลลงมานะ
ได้ปะลูกทำ
เนย
ยืนลูกยืน มันจะอันนั้นแห้ง คุดลูกคุด โอ้หักไม้ลายลูก มาลูกยางไปทางป่าสิปะ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มืดฝนมาทางนั้น มาไว้ลูกมามามา
โดยตามไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง น้องเนยก็ย่างตาม หลังแม่ไปพี่น้อง
มาพี่ลูกมาพี่
เป็นชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง ต้องหากินแบบนี้คุณมึง อย่าหาเห็ดก็หาหน่อไม้ หากิโล แบบธรรมชาติบ้านนอกเนาะ
แม่ไม่ได้ ลูก
เฮิงๆจะได้กินหมูกินไก่
แม่น
ยามนี้ก็ต้อง กินแบบธรรมชาติแหล้ว
คอยอวยฉันแบ่งไม่เคยอวย มาแล้วลูกมาพี่เด้อ
ไป
เอ้ยกระเพาะไปทำที่
น้องอันเนยก็จะ โคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่ได้แล้วลูก สวัสดีปะลุงนะลูกพ้นกระตกแล้วปะลุง ให้ลูกไว้บอกปะลุงพ้นตกแล้วเดี๋ยวลูกไว้ พ้นตกแล้วจ้าวันนี้
คนก็ลงมิดเลยพี่น้องเอ้ย
น้องพ้นกระตกพอพ้นละบัน เข้ามาลูกเข้ามาพี่ มาทางในพี่ลูกล่ะ
<laughs> นางกันย่างในป่าพี่น้อง
มาลูกมา
นี่เป็นป่าติ้วเนาะ นี่เดินพี่น้องเอ้ย นี่แหละพักติ้วอะไรนี่ไปใส่ แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ว้าคนกันมาแห้งเลย
นางย่านฝนตกพี่น้อง <laughs>
อย่าเล่นทำอะไร
ฝนลงเม็ดพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแดดค่ะลูกมันไม่ฝนตกแดด
ฝนตกแดดพี่น้อง นี่เป็นป่าติ้วเนาะพี่น้องเนาะ เลาะ ได้เดินหน้านะมันเป็นป่าดอนหนึ่งพี่น้อง
มาลูกอ่ะไม่ได้อีกแล้ว มาลูกมา อืมตามผม นับอีกแล้วจะโตแล้วลูก โดย ไม่ได้อีกแล้วลูก เนย มันตื่นพี่น้องพร้อมอยู่เดือหัวพรเนาะ อู้เนยได้ได้ได้ยังลูก
ต้นหญ้า ต้นหญ้า หมักหญ้า
ต้นมังหยาบ่ลูก ไม่ได้แล้วลูกเนย
เฮ็ดยังล่ะ เฮ็ดยัง
ยังก็ต้องจะใช้ลูก
ฮะ
ต้องจะใช้ลูก
สวัสดีปะลุงงามๆลูกปองเสียมลง นะลูก โอ้ ก้มหัวลงลูก
หันหน้ามาเลยสิลูก
แบบนี้ลูกบ่บ่ให้เงียงหัวแบบนี้เบิ่งจ้านะลูกเบิ่ง ก้มหัวลง เลย <laughs>
จะยังเปียกฝนบ่ลูก หึ เป็นไข่เลย
เรื่องแม่นี่ลูก
แม่เป็นไข่บ่
น้องสิพานั่ง พอพานั่งเมื่ออะไรนี่
นางก็ใส่หมวกพี่น้องเอ้ยเอ้า นางพัดถอดออกแล้ว
โอ้ย
<laughs> นางหัว อ้าว นางบ่ใช่พี่น้องนางบ่ย่านเป็นหวัด อืม อันนี้ ยิ้มหวาน
อาจารย์ให้ปลาลุงเบิ่งลูก นี่ได้รอปลาลุงจับปลาลุงเบิ่ง
ตาโชว์กล้องลูก
นี่นี่ได้รอยังอ้างพ่อคนยังอ้างพ่อ
เออ
อ้า
<laughs>
เออเธอไหนล่ะ เธอไหน
เนยอย่ารอ
นั่นเหรอ
รอกัดเนย
แต่จะน้อยกันแดง
เจ็บบ่ลูก
มาลูกมาพี่
เจ็บบ่
เมื่อเมื่อ
มาพี่ลูก
ฮัลโหล
อย่ามาพูดทั้งที บรรยากาศตะเวนที่ตกดินหรอปอ ลูกแม่ได้อีกเลย
สี่โมงจักโมงอ่ะนี่ก็ยังแดด
ตามแล้ว
นางก็ย่างตาม ตามหลังแม่ผ้าป่าผ้าดอน พูน
เฮ้ยพูดมาเลยลูกพูด พูดพูด
นางขุดล่ะ ใส่ใหญ่
พูดลูกพูดลูกแม่ได้อีกแล้ว คิปโต ย่างมาพี่ลูก
ตอนนี้ก็ป่ากล้วยพี่น้องสวน ตอนนี้ก็ทุ่งนาพี่น้อง เขากำลังเขียวเลย
เลี้ยงกันไหม พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากป้าลุงไปเลยเด้อคลิปหน้าพบพ่อกันใหม่วิดีโอหน้าพ่อกันใหม่เด้อพี่น้อง กดติดตามน้องอัน <laughs> อาเนยเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องอาเนยแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีลูกบายดีป้าลุงลูก บ๊ายบาย